โรงเรียนบ้านตอเรือเป็นโรงเรียนประถมศึกษาขนาดกลาง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพิษณุโลกเขต2 เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล1ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ปีการศึกษา 2567 มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 126 คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 13 คน โดยมีนางนงลักษณ์พรหมหิตดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านตอเรือ ผลการดำเนินงานการประเมินโรงเรียนคุณธรรม ตามหลักการประเมินโรงเรียนคุณธรรมสพฐ.ระดับ 3 ดาว จำนวน 4 ด้าน ซึ่งจะขอนำเสนอในแต่ละด้านให้ท่านคณะกรรมการได้ทราบดังนี้ ด้านที่ 1 ด้านโรงเรียน โรงเรียนบ้านตอเรือตั้งอยู่หมู่ 13 ตำบลวังนกแอ่น อำเภอวังทอง จังหวัดพิษณุโลก เป็นพื้นที่สูงบนภูเขา โรงเรียนบ้านตอเรือมีสภาพแวดล้อมที่สงบ สะอาด ร่มรื่น สวยงาม ปลอดภัย ปลอดอบายมุข โดยโรงเรียนตระหนักถึงบรรยากาศของโรงเรียนเป็นสิ่งสำคัญว่า โรงเรียนที่มีบรรยากาศดี มีสภาพแวดล้อมที่สงบ สะอาด ร่มรื่น สวยงาม ปลอดอบายมุข และปลอดภัย จะเอื้อต่อการจัดการเรียนการสอน การพัฒนาคุณธรรมจริยธรรม และการพัฒนาด้านต่างๆของนักเรียนเป็นอย่างยิ่ง โรงเรียนจึงได้ดำเนินการปรับปรุงสภาพแวดล้อม อาคารสถานที่ ห้องน้ำห้องส้วม และสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ ให้พร้อมและสมบูรณ์มากที่สุด มีห้องเรียน ห้องประชุม โรงอาหาร ห้องน้ำห้องส้วมที่สะอาดเพียงพอ โดยระดมทรัพยากรจากแหล่งต่างๆ เพื่อพัฒนาโรงเรียน มีการรายงานการใช้แหล่งการเรียนรู้ในการปลูกฝังคุณธรรม นอกจากนี้ โรงเรียนบ้านตอเรือยังได้อาศัยสภาพแวดล้อมบริเวณรอบอาคารสถานที่ต่างๆในโรงเรียน เป็นนโยบายในการพัฒนาจิตใจของบุคลากรทุกฝ่าย ด้วยการแบ่งพื้นที่ดูแลรับผิดชอบ เพื่อฝึกความรับผิดชอบ การเสียสละ การให้ความร่วมมือต่อกัน ดังนั้น ทุกเช้าครูและนักเรียนจะร่วมกันทำความสะอาด ดูแลพื้นที่รับผิดชอบของตนเอง โรงเรียนบ้านตอเรือได้มีการจัดประชุมวางแผน ดำเนินโครงการกิจกรรมด้านคุณธรรมอย่างต่อเนื่อง โดยได้จัดทำแผนพัฒนาคุณธรรม แผนปฏิบัติการประจำปี และบรรจุโครงการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม มีค่านิยมที่ดี รักความเป็นไทย และมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ประกอบด้วยกิจกรรม งานส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมและคุณลักษณะอันพึงประสงค์ กิจกรรมไหว้สวยด้วยมือเรา กิจกรรมแต่งกายดีมีวินัย กิจกรรมสมุดบันทึกความดี กิจกรรมสวดมนต์ไหว้พระทุกวันศุกร์ กิจกรรมความรับผิดชอบ การรักษาความสะอาดของห้องเรียน บริเวณโรงเรียน และกิจกรรมอนุรักษ์และพัฒนาสิ่งแวดล้อม โดยทุกกิจกรรมที่จัดขึ้นมุ่งเน้นให้ผู้เรียนมีความรักชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ใฝ่หาความรู้หมั่นศึกษาเล่าเรียนทั้งทางตรงและทางอ้อม รักษาวัฒนธรรมประเพณีไทยอันงดงาม มีศีลธรรม รักษาความซื่อสัตย์ รู้จักช่วยเหลือเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ รู้จักแบ่งปัน และหวังดีต่อผู้อื่น มีความเข้มแข็งทั้งทางร่างกายและจิตใจ ไม่ยอมแพ้ต่อกิเลสหรืออำนาจใฝ่ต่ำ มีความละอายเกรงกลัวต่อบาปตามหลักของศาสนา คำนึงถึงผลประโยชน์ของส่วนรวมมากกว่าผลประโยชน์ของตนเอง โรงเรียนบ้านตอเรือมีการสำรวจปัญหา สาเหตุ และระดมความคิดเห็นของแต่ละกลุ่มบุคคล ได้แก่ ผู้บริหาร ครู และนักเรียน เพื่อค้นหาคุณธรรมอัตลักษณ์ ซึ่งประกอบด้วย คุณธรรมเป้าหมายของโรงเรียน และพฤติกรรมบ่งชี้เชิงบวกของผู้บริหาร ครู และนักเรียน เพื่อมุ่งแก้ไขประเด็นปัญหาที่กลุ่มได้ค้นพบ โดยจัดประชุมระดมความคิดเห็น นำคุณธรรมเป้าหมาย และพฤติกรรมบ่งชี้เชิงบวกทั้ง 3 ฝ่าย มาพิจารณาร่วมกัน จัดทำตารางคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน 3 ประการคือ 1. ความซื่อสัตย์ 2. ความรับผิดชอบ และ 3. ความพอเพียง เพื่อให้แต่ละกลุ่มรับรู้ว่าต้องปฏิบัติตนอย่างไรในแต่ละด้าน โดยมีการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสารในรูปแบบต่างๆ อาทิเช่น เฟซบุ๊กโรงเรียนบ้านตอเรือ แผ่นพับ และมีการสร้างเครือข่ายทั้งภายในโรงเรียน และระหว่างโรงเรียนภายในเครือข่ายวังทอง2โรงเรียนบ้านตอเรือได้รับการประเมินโรงเรียนคุณธรรมสพฐระดับ 1 ดาวและ 2 ดาว ด้านที่ 2 ด้านผู้บริหาร นางนงลักษณ์พรหมหิต ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านตอเรือ มีความรู้ความเข้าใจ เกี่ยวกับคุณธรรมอัตลักษณ์ กรอบแนวคิดของโรงเรียนคุณธรรมสพฐ โดยได้ขับเคลื่อนบริหารงาน กำกับ ติดตามผลงานด้านการดำเนินงานโครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐ มีกระบวนการนิเทศติดตามดำเนินงาน และผลการปฏิบัติงาน และนำผลการประเมินไปใช้ในการพัฒนาคุณธรรม เป็นไปตามคู่มือแนวทางปฏิบัติโรงเรียนคุณธรรมสพฐ ได้รับความพึงพอใจจากผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย ทั้งบุคลากร ผู้ปกครอง นักเรียน และชุมชน ประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดีในการครองตน ครองคน และครองงาน จนได้รับรางวัลยกย่องเชิดชูเกียรติ คุรุชนคนคุณธรรม ประเภทผู้บริหารสถานศึกษา ระดับเขตพื้นที่การศึกษา รางวัลผู้บริหารสถานศึกษาดีของแผ่นดินขั้นพื้นฐาน ด้านที่ 3 ด้านครู ครูและบุคลากรทางการศึกษาของโรงเรียนบ้านตอเรือทุกคน มีความรู้ความเข้าใจ คุณธรรมอัตลักษณ์ และกรอบแนวคิดของโรงเรียนคุณธรรมสพฐ โดยมีแผนการจัดการเรียนรู้ที่มีการบูรณาการคุณธรรมจริยธรรม และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ เชื่อมโยงเข้าสู่เนื้อหาสาระในรายวิชาที่สอน รวมทั้งการปฏิบัติจริง กิจกรรมต่างๆ เช่น การทำงานกลุ่ม การทำโครงงาน การศึกษาค้นคว้าตามความสนใจ การมีส่วนร่วมในการลงมือปฏิบัติจริง ผ่านโครงงานกิจกรรมต่างๆของโรงเรียน มีการสร้างเครือข่ายครูภายในโรงเรียน และครูโรงเรียนอื่นๆ ครูมีความสามารถในการเป็นวิทยากรให้ความรู้ด้านคุณธรรมได้ ครูประพฤติปฏิบัติตนตามอัตลักษณ์ ปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี และได้รับรางวัลเชิดชูจากภายในโรงเรียนและภายนอก ด้านที่ 4 ด้านนักเรียน นักเรียนโรงเรียนบ้านตอเรือ มีความรู้ความเข้าใจคุณธรรมอัตลักษณ์ และกรอบแนวคิดของโรงเรียนคุณธรรมสพฐ นักเรียนมีการพัฒนาตนเองตามอัตลักษณ์ของโรงเรียน ที่มุ่งเน้นความซื่อสัตย์ รับผิดชอบ และพอเพียง โดยลงมือปฏิบัติกิจกรรมต่างๆได้ดีขึ้น โดยไม่ต้องออกคำสั่ง นักเรียนเป็นแบบอย่างจนได้รับรางวัลทั้งภายในโรงเรียนและภายนอก คณะครูและบุคลากรทางการศึกษาโรงเรียนบ้านตอเรือ มีความมุ่งมั่น มุ่งหวัง ที่จะนำพาโรงเรียนไปสู่ความเจริญก้าวหน้า เพื่อให้เป็นโรงเรียนที่สมบูรณ์ พร้อมเป็นแหล่งพัฒนาคุณธรรม นำความรู้ เสริมสร้างนักเรียน บุคลากร และชุมชน ให้เป็นบุคคลที่ดี เพื่อพัฒนาประเทศชาติต่อไป สรุปการประเมินคุณธรรมอัตลักษณ์ของนักเรียนโรงเรียนบ้านตอเรือทั้ง 3 ด้าน มีค่ามากกว่าร้อยละ 80 ขึ้นไปทุกคน โรงเรียนบ้านตอเรือขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ ขอขอบคุณค่ะ